มาลุ้นกันว่าสีแดงที่ออกมานี้ มันจะใช่ Nemesis หรือเปล่า โอกาส rate บวก 50% แสงสีม่วงกลายเป็นแสงสีส้ม และ ฉีกลูกตาดูน้องๆ และนี่คือเอาละครับผมและถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนั้นมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมาย ผมแนะนำเป็น OPHTUS Falcon เลยนะครับผมหนึ่งใน Exalted Stainless Steel Series Design สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียม ทนทานนาน 10 ปี ประกอบด้วยช่างฝีมือดี ไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเล่นเกม ท่องเที่ยวทำงาน หรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุก ลุยเลย OPHTUS Falcon พิเศษสำหรับช่วง 15-31 กรกฎาคมนี้ลดสะใจทันที 300 บาท และอย่าลืมใส่ key code naklas ลดทันทีอีก 100 บาทเลยครับผมคำเตือนรีบซื้อก่อนของจะหมด เดี๋ยวจะอดลุ้นเพ5ช่วงโปรโมชั่นนะครับ หลุดโฟกัสลากหัวไม่คมแดงทั้งกระดาน นี่เลย Quantum เครื่องดื่มโคตรฉ่ำเปรี้ยวหวานลงตัว ให้ความสดชื่นสดใสโฟกัสไม่มั่ว เล่นเกมได้รัวไม่ต้องกลัวคาเฟอีน กินเป็น routine ก็โคตรดีเพราะกระปุกนี้ไม่เติมน้ำตาลกินได้โคตรนานตั้ง 40 แก้ว ถ้าสนใจแล้ว อย่าลืมใส่โค้ด naklas ลดทันที 100 บาทไปจัดกันเลย Quantum ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรคโปรดอ่านฉลากก่อนบริโภค ลองเหอะอร่อยสุด ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชา แนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับ บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆ ผมขอแนะนำนี่เลย Razer Gold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอด Lazada K PLUS หรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละ ลิงก์ Razer Gold อยู่ข้างล่างเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas ไรและวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Tower of Fantasy นะครับผม วันนี้มากับตู้ rate ใหม่นะครับผมเรียกได้ว่า limited เลยนะครับ การให้อภัยและเกิดใหม่นะครับของ Nemesis เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เป็น SSR สุดหายากแล้วก็สุด rare นะครับ ใช้ยา meta ล่าสุดจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม โอเค ทุกๆการเปิดนะครับผมของโทเค็นสีแดงก็จะได้รับตาสัญลักษณ์นะครับซึ่งการันตีเนี่ยถ้าเราจะแลกอุปกรณ์นะครับเกมนี้เนี่ยจะเป็นการได้อาวุธมาแล้วก็จะมีตัวละครแถมมาด้วยนะครับผมถ้าเราอยากได้ nemesis ก็ต้องมีอาวุธวีนัสนะครับซึ่งเอามาแลก120โทเค็นนะครับแต่การันตีที่จะเปิดเนี่ยก็คือ80นะครับจะออกตัวทอง1ตัวซึ่งตัวทองเนี่ยมีหลากหลายตัวละครแล้วแต่จะเลือกแล้วแต่จะอวยเลยซึ่งที่เราจะมาเอาเนี่ยตัวนี้มันจะหายากมันจะออกมาในตู้แดงเท่านั้นนะครับตู้แดงก็คือแบบเนี้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็คือมีโอกาส drop รวมแต่มันจะไม่มี nemesis ในตู้นี้เห็นไหมอ่ะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปหาซื้อของมาก่อนเลยแล้วกันอันไหนแดงก็จัดมาให้หมดเลย จัดมา1แพ็คมาอีก10หน่วยแล้วก็มาอีก13หน่วยแล้วก็ตามมาอีก20หน่วยแล้วตามมาอีก22หน่วย ไม่พองั้นก็ <laughs> กูขอคัดแป๊บนึงไปเติมเพิ่มก่อนได้ปะมาครับขออนุญาตจัดไปอีก22โบะต่อเนื่องเลยละกัน มา ลุยกันเลยครับผมคำสั่งซื้อพิเศษเขาบอกด้วยว่าครั้งแรกนะครับสำหรับตู้เรทรวมเนี่ยเปิด30ครั้งจะมีการันตีออกมา1ตัวละครด้วยนะครับผม รู้แล้วก็ไปกันเลย10ทีมาก่อนเลยหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยวงสีทองเลยเหรอเฮ้ยอันนี้คือใช่หรือเปล่า อย่าบอกนะว่าราชาตู้เรทมันก็คือราชาตู้เรทหรือเปล่า ทีเดียวให้เขารู้ไปดาบ EM สีฟ้าไม่มีผู้ถือครอง อันที่สอง ดาบปะทะอันนี้ตีโคตรเบาเลยกูตีตั้งนานตาย ครั้งแรกมันจะมาเลยเหรอธนูแบบผสมและ ยังไม่ใช่ ดาบอิเล็กโทรมิว และ หอกน้ำแข็ง ยังไม่ใช่แต่สีทองนี่ แบตเตอรี่อาวุธ3ยังไม่ใช่ และมาแล้วจบเลยไอ้สัตว์เอ้ย เคียวอีกาคิง ผู้คุมอารีนามาแค่ฉากมึงปล่อยมาแป๊บเดียวแค่นี้เองเลยเหรอ ไอ้ ยัง SR มา2ตัวละคร SR 1 SSR 1โอเคหมดเรียบร้อยนะครับผมมา1ตัวละครก็คือคิง อุ้ยว่ามา2ให้ไป1ก็พอโอเค1ก็ถือว่าดีนี่แหละ ได้เลิกในการอัพสักทีอ่ะต่อเนื่องกันเลยนะครับตู้นี้ก็เดี๋ยวเราซัดยาวไปให้จบการันตีแล้วก็ตู้นี้ก็เดี๋ยวเราก็ซัดอีก1ทีนะครับได้การันตีแล้วรีไหมไม่รีนะครับสรุปว่าตรงนี้ก็ยังเป็น 10/80 อยู่นั่นหมายความว่าถ้าผมเปิดถึง80ก็จะได้การันตี1ตัวนะครับก็ถือว่าดีนะมันไม่รีการันตีโอเคป่ะ let's go โลที่2ไปครับผม แล้วก็ใช่อีกหรือเปล่า นี่มัน ราชา ไม่น่าใช่แล้วไอสัตว์มีสีม่วง กลัวแปลกๆแล้ว ยังไม่มาแบตเตอรี่อาวุธ ตามด้วย หอกน้ำแข็งผมกดคลิกเลยแล้วกัน โอเค ง้าวสายฟ้า ธนู หอกน้ำแข็ง และ อุ้ยตัวนี้มันได้เยอะจังอะคาถารอยแผล ม่วง2แล้วตอนนี้ ไม่ใช่ ธนูเอ้ย จอมทุบ เอเนะเหรอ หมดแล้วผมว่าไงก็หมดแล้ว 3 SR ถือว่าไม่ธรรมดาป่ะต่อกันที่โลที่3ผมนึกว่ามันสังเกตรอบวงสีทองนี้ว่าจะเป็นสีทองว่ะแต่ไม่ใช่เว้ยมันต้องมาสังเกตตรงนี้หลังนิวเคลียสแตกออกมาเฮ้ย เป็น เกลือไง ดาบ EM ตามมาด้วยหอกน้ำแข็ง T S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  O ธนู ยังไม่ใช่ดาบปะทะ ยังไม่ใช่หอกปะทะ มีดปะทะทุกอย่างแม่งปะทะหมดอะตอนนี้แม้แต่อารมณ์ง้าวสายฟ้าเอ็กโค หอกปะทะ มีดปะทะ จบอันนี้ถือว่าจบสวยโอ้ยเหี้ย อ่ะต้อง รีสักนิดนึงแล้วก็ลงกล่องกระโดดขึ้นกล่องใหม่ ทำไสยศาสตร์เพียงเพียงแปลกๆแต่ว่ายังเดินทางมาไม่ถึงครึ่งทางเลยครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งด่วนสรุป โอ้ชัดเลยชัดอันนี้ชัดแน่นอน มีเคลือบแดงมาแบบนี้ และสีม่วงเริ่ม ชัดเลยแบตเตอรี่อาวุธแบตเตอรี่ปะทะ ดาบปะทะ หอกปะทะ ดาบปะทะ แบตเตอรี่ปะทะ และ ปืนทำลายล้างปะทะ เดี๋ยวเรามาลองทีละตัวน่าจะมีตัวไหนที่เราพอจะใช้ได้บ้างละมั้ง หอกปะทะ ธนูปะทะ หอกปะทะ จบ มา1ตัว SR มาตามการันตีด้วยเพราะเปิด10จะม่วง1ตอนนี้กูอยากปะทะกับมึงแล้วเนี่ย ชัดเลยชัดเลยแสงเป็นสีแดงผสมส้ม เอฟเฟกต์ นี่ดูชัดแบบนี้คือทองจำไว้น้องดูแล้วจำ ดาบปะทะ กูข้ามเลยแล้วกัน โอเค เปปเปอร์คาถารอยแผลแผลที่หน้า50 ครั้ง เดินทางมาเลยครึ่งทางแล้วครับ ไป เห็นกฎอย่างนี้นะครั้งละเท่าไหร่ไปคำนวณเอาเอง ครึ่งหมื่น แดงทีนี้ฮัลโหล ม่วงอีกแล้ว ไป โอ้โหแต่ตัวนี้น่ารักอยู่นะ ธนูขนไนสติงเกล จ้าซื้อ ไป เอ้ยมึงหยอกตัวเดียวแล้วการันตีมาอีกตัวเกินไปเปล่าเปลี่ยนเป็นสีแดงม่วงอีกแล้ว โอ้โหสองม่วงอินนี้ แล้วก็ไปหลิงเฮ้ยแต่ไปหลิงนี่น่ารักจังหรือว่า nemesis มันจะไม่เห็นหัวผมเลยวะมาครับ
การันตีแล้วครับ
ไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่นี่คือการันตีแล้วครับผม มาลุ้นกันว่าสีแดงที่ออกมานี้ มันจะใช่ nemesis หรือเปล่าโอกาส rate บวก 50% แสงสีม่วงกลายเป็นแสงสีส้ม ให้พี่ชื่นใจเถอะน้อง จะได้ไม่ต้องเลยเถิดไปจนถึง120และ ยัง มาให้เสียว มาให้ใจเต้นเฉยๆแต่ยังไม่ใช่ อันนี้แหละหลังอันนี้แหละชัวร์ 100% ไม่เอาคิงนะ คิงไม่เอาก่อนนะและ ฉีกลูกตาดูน้องๆและนี่คือ nemesis ครับผม เอาปืนคู่ไปก่อนซาเบียหลุด rate เป็นที่เรียบร้อยสบายสบายก็ยังดีที่ได้ตัวไม่ซ้ำ ปลอบใจตัวเอง ป่ะ ร้านค้าจำกัดเวลาตู้ limited ไม่เอาได้ไงให้มันจบไปในคลิปเดียวนี้ไปครับ อีก10 เม็ด อย่าเพิ่งด่วนตัดสินผมเคยเห็นว่าสีทองเป็นยังไงมันจะม่วงแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆหายไปต่อไปครับ อีก10เดี๋ยวนะแต่พอมันมาถึงตรงนี้เราก็อยากจะทบต้นทบดอกให้มันครบ80ไปอีกรอบหรือเปล่าวะ การตลาดที่ดีครับ ขอคารวะ ยังไงเอ่ย เฮ้บ เงาปะทะ ข้ามไปเลย อุ้ย 3 SR เลยนะครับสุดสาย180ไปเลยเหรอมันก็เกินไป120ขาดอีก2โลครับปะอดดูทองแล้วล่ะทองไว้คลิปหน้าแล้วกัน มีกลิ่น มีกลิ่น กิน กิน โอ้โหเอาสุดเลยเหรอครับพี่ชายเปิดต่อเนื่องไปไม่เคยกดแบบนี้ การเกิดแบบนี้อาจจะ stack rate ก็ได้ มันต้องมาบ้างแหละวะ อย่าทำให้พี่ต้องอาย ทำให้เด็กมันรู้ประจักษ์ไปกับสายตา จบ อวสาน ค่อยต่อ EP หน้า อีนี่กูบอกน่ารักแม่งมาบ่อยเลยโอเค อันนี้ที่บอกอย่าไปซื้อทองไม่พอแล้วแลกเลยแล้วกัน120จัดไป นี่ มาครับผม nemesis แบบการันตี ขอยับแบบการันตี ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูจบตู้นี้ไปด้วย30 โลป่ะ จะได้ไม่ต้องค้างคา และ นั่นก็คือ แม่งเอ๋ยตั้ม และ นี่ก็คือตัวทองตัวที่4ในดีของผมครับ ผมอยากแนะนำให้รู้จักครับ อันนี้ แน่นอนการันตีรับ30ออกชัวร์ตัวอะไรไม่รู้ ดูไว้เป็นประจักษ์แก่สายตา มาแล้วเว้ย2 ตัว เอ๊บ เอ๊บ ยังไม่ใช่หอกปะทะ ปืนทำลายล้างปะทะ กูว่าแล้ว กูคิดไว้แล้วกูคิดในใจแล้วมันต้องซ้ำ หอกปะทะ หอกปะทะอีกอัน อีกสักตัวดาบปะทะ ธนูปะทะ มีดปะทะจบ แตกจะไม่เหลือ10 อันกูเปิดต่อ กูอยากปะทะมากตอนเนี้ย เฮ้ย ชัดเลย มาแน่ตัวที่5มา กูข้าม โอเค บอกน่ารักแม่งมาไม่พักคิง3ก็โหดนะ <laughs> คิง3พอบอกอยากได้มันก็จะไม่มาดิ เฮ้ยเราแลกได้นะแต่ว่า120เนี่ยเฮ้ยแต่คิง3แม่งเท่กว่าเดิมนะ ผมให้ดูโอ้แต่ผมอยากได้ตัวนี้ว่ะอันนี้แอบชอบเป็นพิเศษแต่ไม่รู้ว่ามันเก่งไหมอะไรนะไม่รู้เลยดู3 ดาว นี่ โคตรเท่กูไม่มีตังค์
Do you have the money?
มึงมีมันนี่หรือเปล่าเอาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับเอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/naklaslive ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน